สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สี่นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองวันทำงานปกติลุยๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะเออดูดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะนะคะนำเรื่องราวดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้นะคะไปปรับใช้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องเนาะยังไงแล้วเนี่ยป้าหมออาจจะตอบช้าก็ตอบทุกคนนะคะพี่น้องนะทัก ไอ ดี ไลน์มาแล้วก็รอนิดหนึ่งค่ะนะคะขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะมาทำนายดวงรายวันกันเลยนะเอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเออไพ่ทักเรื่องอะไรนะคะมาดูนะพี่น้องวันอาทิตย์นั้นสามดาบเป็นไงนะคะสามดาบเป็นไงคะพี่น้องคะนะสามดาบความหมายของสามดาบก็คืออกหักผิดหวังรักคุดโดนแทงข้างหลังนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรือไม่ก็สุขภาพไม่ค่อยจะโอเคนะคะมีปัญหาอุปสรรคนะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสาม สามขึ้นนะคะแต่สามดีคือสามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าก็คือเรื่องของกิจการการงานเรื่องของหุ้นส่วนนะคะเรื่องของหุ้นส่วนต่อไปนี้หรือเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเรื่องของลูกค้าเรื่องของออเดอร์นะคะมีออเดอร์นะคะสั่งเข้ามารัวๆละค่ะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับสามไม้เท้านะคะแล้วก็อาจจะออกเดินทางอย่างเร่งด่วนนะคะทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะดูว่ายังมีพลังอยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมสิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะนะอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกนะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะอ่าอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะพี่น้องค่ะนะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ให้ตัดสินใจด้วยข้อมูลและเหตุผลนะคะแล้วก็ใครที่ใช้รถใช้ถนนอย่าขับรถเร็วค่ะพี่น้องค่ะดูว่าดูว่าจะบู๊หน่อยนะคะเออดูว่าจะวัยรุ่นหน่อยนี่อย่างนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องนะอันตรายนะว่าอย่างนั้น เอาละค่ะระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะคะไขมันความดันนะเกี่ยวกับหัวใจนะทรวงอกนะคะพี่น้องนะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามสามนี่เห็นไหมแล้วก็สี่ห้า สามสาม สี่ห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์ขึ้นราชินีพระจันทร์นะคะดูว่าเซนส์พิเศษแรงนะคะอ่าไม่ว่าจะนะเซนส์พิเศษในเรื่องของดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ลางสังหรณ์นี่ค่อนข้างจะแม่นสำหรับพี่น้องวันจันทร์มีไอเดียมีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์นะคะพี่น้องจ๋านะยังไงแล้วนะคะก็ยังคงเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะคนในครอบครัวนะคะเป็นห่วงดูแลเขานะคะอย่างดีว่างั้นเถอะนะคะสองไม้เท้านะคะก็ดีในเรื่องของกิจการการงานนะคะพี่น้องค่ะนะดีในเรื่องของหุ้นส่วนนะในวันพรุ่งนี้ดีในเรื่องของลูกค้านะคะพี่น้องนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะไพ่สรุปนะคะอ่าไพ่สรุปนะขึ้นเดทหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจัญไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะอ่าทำนายเคสได้แล้วนะคะแต่สำหรับเดทนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบนะคะกรดไหลย้อน นะว่างั้นและก็ในเรื่องของลำไส้ด้วยนะคะหรืออาหารเป็นพิษได้ด้วยนะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสอง หกนะคะแล้วก็หนึ่ง สาม สอง หก หนึ่ง สามค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะถือไม้เท้ารออยู่รอเรื่องงานหรือเปล่าคะรอที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการหรือเปล่านะถ้ารอเรื่องงานว่างงานอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนนะคะอืมลังเลสงสัยติดตามอึดอัดนะคะอ่าบางท่านที่ก็อาจจะไม่ได้ว่างงานแต่คิดที่จะเปลี่ยนงานแล้วก็ลังเลว่าเอ๊ะเปลี่ยนแล้วจะดีไหมอย่างไรนะก็ให้พิจารณานะคะให้พิจารณานะคะเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดส่วนเรื่องเงินเด่นนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะทำอะไรก็มีเม็ดเงินเข้ามามีกำไรว่างั้นเถอะนะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ส่วนไพ่ทักเรื่องอะไรเรื่องเงินเยี่ยมเรื่องกิจการเยี่ยมนะคะเรื่องของทรัพย์สินโอเคเยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับสิบดาบเอ้ยโทษนะคะสำหรับสิบเหรียญแล้วก็แปดเหรียญคู่กันนี้จริงๆเลยนะคะอ่าเรามาระวังอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพนะคะเกี่ยวกับเอ็นกระดูกข้อนะคะแล้วก็สายตาดวงตานะคะพี่น้องจ๋านะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเก้าสองแล้วก็นะเก้าสองแล้วก็แปดหนึ่งค่ะเก้าสองแปดหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันมั้งค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนะจิตตกหมกมุ่นคุ้นคิดคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังยังไงไม่รู้นะคะแต่ถ้าคิดเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้รวยนะมีเงินเข้ามือมีเงินสดๆเข้ามือมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะเรื่องงานก็ยังคงเด่นอยู่นะคะยังคงมีพลังยังคงควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดูแลบริวารในส่วนของงานได้อย่างดีนะคะยังคงมีคนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันทั้งสิ้นเลยนะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นให้ปรับที่ตัวเองเป็นหลัก อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ขอให้มันผ่านไปนะคะอย่าเก็บมาคิดนะคะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข ห้านะคะเก้าและก็ นะ หนึ่ง นะแล้วก็ห้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนนะคะหมุนเงินหรือเปล่าคะนะคะน่าจะหมุนเงินเนาะอ่าหมุนเงินหมุนเงินนะคะเงินเข้ามาเงินออกไม่เป็นไรค่ะพี่น้องหมุนเข้าในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรก็แล้วแต่ที่ผิดกฎผิดระเบียบไม่ได้ผิดศีลไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋านะแม้แต่เรื่องชู้สาวก็ระมัดระวัง ในวันพรุ่งนี้รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีค่ะโดยเฉพาะในส่วนของกิจการการงานนะคะเงินมาเต็มนะคะได้เงินก้อนโตนะมีโชคมีลาภเข้ามานะเรื่องเงินเด่นนะคะพี่น้องจ๋านะระมัดระวังสองเรื่องเองในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าดีเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสอง หนึ่ง ห้าและก็หกค่ะสอง หนึ่ง ห้า หกค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหน Temperance นะคะมีการโยกย้ายถ่ายเทเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นโยกย้ายในที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะหรือไม่ก็เปลี่ยนในตำแหน่งงานเป็นไปในทางที่ดีในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องของเงินทุนนะโชคดีในส่วนของบริวารนะคะเป็นไพ่โชคดีนะคะและก็อาจจะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะได้ด้วยนะเดินทางสายกลางนะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของงานบุญงานกุศลได้ด้วยนะคะยังไงแล้วขึ้นเดือนใหม่พี่น้องวันพฤหัสบดีดีเยี่ยมเลยนะดีหลายเที่ยวเลยนะคะตั้งแต่เดือนใหม่มาเนี่ยนะนะคะเออควบคุม นะคะอะไรได้ทั้งหมดเลยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่นะคะแล้วก็ศูนย์เก้า หนึ่งสี่ศูนย์เก้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์นะคะขึ้นหกเหรียญ สำหรับหกเหรียญนั้นก็คือหมายถึงว่าขึ้นไพ่เครดิตนะคะเครดิตเรื่องของการเงินยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังมีเงินเข้ามานะคะขอเครดิตไว้มีโอกาสผ่านในเรื่องของงานกิจการเด่นมากนะคะขึ้นหนึ่งไม้เท้านะคะมีโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่นะคะก็บอกว่าให้ทำเลยนะคะอย่ามัวแต่คิดอยู่นะคะพี่น้องวันวันศุกร์นะคะนี่ The World ความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันศุกร์นะคะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนาะเนื่องจากว่า ขึ้นไพ่ The World ความอุดมสมบูรณ์นะคะแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะอันนี้คือไพ่ดีนะคะพี่น้องคะในไพ่ตำรับไพ่ยิปซีนะเป็นไพ่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะอ่านั่นหมายความว่าพี่น้องวันศุกร์ผ่านอะไรไม่เยอะแยะมากมายไม่ว่าปัญหาหรืออความล้มเหลวหรือความสำเร็จนะอะไรนะพร้อมมาแล้วนะคะต่อไปนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องวันศุกร์เอาอยู่หมดนะว่าอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะที่เป็นการคำนวณของเราก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นเลขของเราเองก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง หกหนึ่งเจ็ดสองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์สามเหรียญนะเงินดีนะช่วงนี้พี่น้องวันเสาร์เงินดีนะคะมีเงินเข้ามานะไม่ว่าจะเงินในส่วนของกิจการการงานเจรจาเป็นเงินเป็นทองโชคลาภก็มีนะคะพี่น้องวันเสาร์เนี่ยนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ไม่สบายหรือเปล่าคะใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนระมัดระวังจะกำเริบเนาะหัวห้อยหัวทิ่มนะคะแฮงแมนขึ้นระมัดระวังในเรื่องของการวิตกกังวลครุ่นคิดคิดนะคะอ่าแล้วก็เครียดเองคิดเองเครียดเองนี่ประมาณนี้เลยนะคิดหลายเรื่องเหมือนกันนะคะและก็ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้จัดการได้แก้ไขได้นะคะด้วยดาบโสมงกุฎนะคะเป็นตัวโชว์นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะเออยังไงแล้วมันก็นะไม่หนักหรอกค่ะนะคะอ่าขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์คิดการอะไรวางแผนอะไรไว้มักจะเป็นจริงและลงมือทำด้วยนะคะจะประสบความสำเร็จนะลางสังหรณ์แม่นเวอร์ว่าอย่างนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะ เลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขที่เกิดจากเซนส์ของเรานั่นเองนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสาม หนึ่ง สองและก็หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่งค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ